วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราก็จะมาพูดคุยค่ะกับตำรวจรุ่นใหม่นะคะ ที่ได้มีการออกมาทำคอนเทนต์ต่างๆที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็รวมถึงการเตือนภัยต่างๆด้วยนะคะ จะมาคุยกับ เอ่อ เขาเรียกว่าตำรวจรุ่นใหม่ไฉไลนะคะ หล่อแล้วก็สวยอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็หลายครั้งค่ะที่เพจของเรานะคะ ได้มีการแชร์นะคะ คอนเทนต์ของน้องๆเนี่ยมาที่เพจเราอยู่บ่อยครั้งนะคะ หลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ กับชื่อแก๊งกากีนังนะคะ หรือว่ากากีนังทีวีนั่นเองค่ะ ตอนนี้กากีนังอยู่กับเราแล้วนะ อ่า มาแล้วสวัสดีค่ะ
คร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
อ่า วันนี้มาครบสามคนเลย คราวที่แล้วเราคุยกันไปเนี่ยรู้สึกจะขาดไอซ์ใช่ไหมเราเคยคุยไปครั้งหนึ่งขาดไอซ์
ครับ
อันนี้เป็นตำรวจที่คอยเตือนภัยใช่ไหมคะ อ่ะ ต้องบอกก่อนว่ากากีนังทีวีเนี่ยที่จริงแล้วทำมาเป็นปีแล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่
ปีกว่า
ปีปีกว่าๆครับปีกว่าๆครับ
ที่เริ่ม ปีกว่า ปีกว่าๆแล้ว แล้วไปรวมตัวกันได้ยังไง เออเนี่ย แต่ละคนเพราะว่าเห็นว่าตำแหน่งอะไรก็อยู่คนละฝ่ายเลยไปรวมกันได้ยังไง มันเกิดจากอะไรก่อน
อ่ะอันนี้ให้พี่ไอเลยค่ะ
อ่า
คือเอาอย่างนี้แล้วกันตอนเริ่มต้นเนี่ยคือผมอยากทำเพจหรือว่าช่องทางที่เกี่ยวกับตำรวจแล้วก็ให้ความรู้ประชาชนครับแล้วก็นึกถึงว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำคนเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่สนุกเนาะหรืออะไรเงี้ยก็อยากหาเพื่อนทำก็เลยคิดคิดถึงน้องๆสองคนว่าน้องๆเป็นคนที่สามารถถ่ายทอดแล้วก็มีศักยภาพในการทำงานก็เลยลองชวนกันว่าเออเราลองมาทำเพจเล่นๆกันไหมแบบให้ความรู้เกี่ยวกับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาของเพจกากีนังครับผม
อืม ค่ะ อืม อ๋อ เอ้า ทำไมต้องชื่อกากีนัง เออ เป็น เป็น นึกว่าตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะ เป็นช่องจีนหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ย สอนภาษาจีนเหรอ
อธิบาย
อ่ะพี่เติร์ก
อ่าพี่เต้อธิบายครับ
ก็จริงๆเนี่ยกากีนังเนี่ยมันมาจากคำว่าจริงๆไอ้คำว่ากากีนังมันคือมันกากีนังมันไม่ใช่กากีนังนะ
ใช่ถ้าภาษาจีนจริงๆคือกากี่นัง
กากีนังแต่เราอยากได้แค่คำว่ากากีมันอยู่ในชื่อ
เพราะว่ากากี
คือ
อ๋อ
เนี่ยเป็นตัว
คืออยากให้มันให้มันสอดคล้องกันว่าเอ๊ะทำไงให้นึกถึงตำรวจได้ก็อยากให้เป็นสี
แค่นั้นแหละ อ่า
อ่าอ่า
กากี
ใช่
ของเครื่องแบบครับ
อ๋อ ก็คือกากีมันมาจากชุดสีกากี
ก็เลยเอามาแบบ ใช้คำ
ใช
ครับผม
ใช่ส่วนกากีนังก็แปลว่า
่ กากีนังอ่ะ
เป็นพวกเดียวกันเป็นเครือญาติกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ภาษาจีน
อ๋อ ก็คือว่า คือตอนแรกเนี่ย จุดเริ่มต้นคืออยากได้คำว่ากากีที่เป็นสีกากีเนี่ยไปก่อน แล้วพอกากีนังมันมีความหมายที่มันตรงด้วย ก็เลยกลายเป็นกากีนัง
ใช่ครับ
ใช่
นี่แต่ว่าตอนแรกอ่ะตอนที่เราตั้งกันอ่ะเรามี
อ่า
choice หลาย choice มาก
อ่า
ใช่
เราแล้วเราแบบอะไรก็คือมันหลุดโลกไปหมดแล้วมีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ที พี Space โอ้โหอะไรแบบที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยอ่ะ
Triple P อะไรแบบอะไรก็ไม่รู้มาแบบ
แบบโอ้แบบ อย่างมั่วตอนนั้นนะ
ชื่อมั่วไปหมดนะตอนแรกแต่ว่าก็มาลงตัวที่ชื่อนี้เราคิดว่าเออเหมาะสมที่สุดก็โหวตกันเนี่ยครับ
ครับ
อ่า แล้วคอนเทนต์แรกๆนี่เราทำประมาณไหนก่อน ก่อนที่เราจะมาทำเน้นเรื่องเตือนภัยอะไรพวกเนี้ย
อ่ะแพลว
คอนเทนต์แรกๆจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งที่เป็นเรื่อง basic ของตำรวจอยู่แล้วแต่คนยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอย่าง
อืม
ค่ะ
เช่นยศตำรวจดูยังไงตำแหน่งหน้าที่แบบดูยังไงเรียงยังไงแบบพวก
อาๆ
ง่ายๆครับเข้า
แบบง่าย
ใช่
ใจง่าย
คือแรก ๆ เนี่ยตามดูด้วย ก็คือ เออ น่ารักมากเลย คือเราไม่ได้ยึด ยึด เขาเรียกว่าอะไรนะ ยึดความเป็นตำรวจจัดเลย ใช่ไหม แต่เราเหมือนกับว่า
อืม
เราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะพูดคุยกับคนนู้นคนนี้เนี่ย ให้เขาได้ ได้เห็น
ตัวอย่างด้วย
ได้เห็นมุม นี่มีตัวอย่างด้วย นี่ อี พี แรกเลยถูกไหม?
แรกเลย
ๆใช่ครับ
อี พี แรกยังเก่งๆกันอยู่ตอนนั้นน่ะยังแบบ
อี พี แรกสองคนนี้ยังไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เลยอะ
ใช่ใช่
ใช่
ทำไมแพรวดูเรียบร้อยมากเลยอะคะ
เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่แบบเพิ่งมาแรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ เนี่ย โอ้โฮ เรียบร้อยมากเลยนะคะ <giggles>
ไม่ละคือแรกๆ costume เนี่ยก็คือแบบ
อย่างเต็ม
นัดกัน
วางแผนวางแผนกันอย่างดีหลังๆมาก็คือโอเคตามมีตามตามเกิดแล้วกัน
เริ่มขี้เกียจแล้วเริ่มขี้เกียจเริ่มขี้เกียจ
อ๋อตอนแรกคือวางแผนว่าต้องแต่งใกล้
แรกๆ
ๆ กัน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ก็
โทนสี
จริงจัง
อ๋
อืม
เออจัดที่นั่นจัดนู่นจัดนี่เนาะ
อ
เฮ้ยคิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะเนี่ยกาวเวลากาวเปิดให้ดูแล้วแบบเออเราจริงๆพวกเราก็ไม่ได้ดูเทปนี้นานมากแล้ว
ช่วงแรกๆเนาะ
แต่เทปนี้คน
เนี่ย
จริง
ดูเยอะนะเทปนี้เยอะมาก
ใช่
เทป
มัน
อันนี้คือเทปแรกเลย
แรกมาก
นี่ถ่ายที่ไหนคะ?
ถ่ายที่เหมือนเป็นร้านนะครับเป็นร้านที่แบบว่าเออเขาไม่ได้ใช้เราก็เลยขอไปถ่ายทำที่นั่นอะไร
ครับ ไม่ขอได้
ร้านที่ไม่ได้ใช้
สถานที่ก็ยังไม่มีนะครับสถานที่ก็ยังไม่มีบอกตรง
ก็แบบถ่ายไปทั่ว
ตอนแรกคือจับแบบ
เออ
กล้องก็ไม่มียืมเขาเอาอะไร
เออ
มือถือ
ไมค์ก็ไม่มี
มือถือ
แรกๆที่ทำกันแบบ
เออ
ทำแบบเด็กเล่นเลยครับทำเอาสนุกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เฮ้ย แต่ดูแล้วมันไม่ ไม่เด็กเล่นนะ คือ คือค่อนข้างถ่ายออกมาแล้ว เขาเรียก Production โอเคเลยนะ นี่ขนาดเทปแรกนะเนี่ย
ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณคนตัด
<laughs>
<laughs> คนตัดเก่งมาก ต้องบอกว่ากากีนัง กากีนังทีวีเนี่ย ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าเน้นเจาะกลุ่ม น่าจะเจาะกลุ่มวัยรุ่นเนาะ คนรุ่นใหม่ที่สนใจ
คือเป็น ใช่คนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับที่ยังแบบไม่อยากซีเรียสกับเนื้อหาที่มันหนักๆของตำรวจอะไรเงี้ย
มันตำรวจตำรวจเลย
ใช่เราก็มาแบบสบายๆเหมือนพูดคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม